เจ้าหน้าที่ก็มีการนำโบราณวัตถุที่ขุดค้นพบในวัดเจดีย์ยอดทองจำนวน 32 ชิ้นครับส่งคืนให้กับจังหวัดพิษณุโลกครับหลังตรวจสอบเสร็จแล้วซึ่งก็พบว่าอยู่ในช่วงสมัยสุโขทัยตอนปลายหรืออยุธยาตอนต้นครับ เจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ 6 สุโขทัยครับส่งมอบวัตถุโบราณที่ขุดเจอบริเวณวัดเจดีย์ยอดทองตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกคืนให้กับจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเก็บไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่ครับ นางรัตยาชัยวงศ์นักโบราณคดีชำนาญการกลุ่มโบราณคดีสำนักศิลปากรที่ 6 สุโขทัยเปิดเผยว่า วัตถุโบราณที่พบมี 32 ชิ้นครับเช่นเศษเครื่องถ้วยจีนเป็นวัตถุจากยุทธช่างฝีมือนะครับสมัยราชวงศ์เยวียนและเตาหลงเฉวียนนะครับอายุราวกลางปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ซึ่งก็ตรงกับสมัยสุโขทัยตอนปลายหรืออยุธยาตอนต้นครับ ส่วนสภาพเจดีย์ในปัจจุบันแม้จะเสื่อมโทรมตามอายุแต่ยังสามารถประดิษฐานพระพุทธรูปยืนไว้ได้ครับจากนี้ก็จะทำการกลบหลุมและของงบประมาณเพิ่มเติมในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 เพื่อทำการขุดค้นเพิ่มนะครับและบูรณะพื้นที่โดยรอบเพื่อให้ทุกคนทราบประวัติความเป็นมาและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ครับ